ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 12 นะครับใกล้ๆจะกลางเดือนกันอีกแล้วนะครับเพื่อนก็เป็นว่าเมื่อวานนี้ประกาศตัวเลข น่าจะใช่นะใช่แหละนะครับก็ ราคา บิทคอยน์ ก็ชะลูดหล่นลงมานะครับก็เป็นไปอย่างที่คาดการไว้นะครับแต่ว่ามันเด้งขึ้นไปแรงนะเพื่อนๆก็เลยจิตใจหวั่นไหวนิดนึงนะครับผมเองก็ใจไม่ค่อยนิ่งนะก็ไปไล่ short บ้างปิดบ้างวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับทีนี้นะครับเช้านี้นะครับเริ่มเทรนเนี่ยเริ่ม มีแนวนะว่าเอ้ยมันจะกลายเป็นปรับเป็นขาลงกลับไปอีกแล้วหรือเปล่านะครับเพื่อนก็เป็นว่าเดี๋ยวในชุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาย่อยดูกันใน Time Frame Day กันก่อนนะครับเพื่อน <coughs> ตัวนี้นะก็ ดูแท่งเทียนใน Time Frame Day เนาะก็แดงนะครับเพื่อนก็เมื่อวานนี้นะครับเป็น Hammer บางคู่เทรดนะมันเป็นแดงบางคู่เทรดก็เป็นเขียวนะครับถ้าอย่าง ของ Bitstamp นะครับก็ออกเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าของ คู่ USDT ของ Binance นะเป็นเขียวนะครับซึ่งนัยยะก็อาจจะเป็นเหมือนว่ามีคนมารับของขึ้นไปนะครับแต่ทีนี้นะครับไอ้เช้านี้นี่แหละนะครับพอมันจะปิดเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ หลุดนะครับหลุดหางนะครับเอาเข้าจริงๆนี่คือหลุดหางของแท่งก่อนหน้ามานะครับตอนแรกผมก็คิดว่ามันทุบลงมาแค่ครึ่งเดียวนะจิตใจหวั่นไหวนะเรียกว่าโอ้โห มันจะขึ้นหรอวะเนี่ยนะครับก็ ไปตรงเนี้ยพอขึ้นผม short มาจาก100,000เนาะมันก็จิตใจหวั่นไหวเนาะ ก็ไม่ค่อยมีวินัยนะไปปิดก่อนนะครับแล้วก็ไปกด short มาใหม่ตอนราคามันเริ่มรูดลงมาเนาะก็เลยแบบโอ้โหนี่เราทำอะไรลงไปนะครับ <laughs> ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะนี่คือเราจะไม่ strong short เหรอเนี่ยแต่ทีนี้นะครับก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นสภาพจิตใจแล้วกันเนาะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าใจไม่นิ่งนะมันก็โอ้โหมันสวิงหนักมากแล้วกันเนาะเมื่อคืนนี้นะก็เอาเป็นว่าต้องถึงขั้น short เสร็จปิดจอนอนเลยนะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้บนๆหน่อยนะครับทีนี้เปิดเช้ามาโอ้โห หวานเจี๊ยบนะก็คือพลิกกลับมาเป็นบวกเฉยนะครับเพื่อนเรียกว่ายิ่งเช้านี้นะก็พลิกกลับมาเป็นบวกแล้วนะครับก็ โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครรอจะลองอยู่นะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆพิจารณาไปนะครับเพื่อนคือ มันก็เป็นแนวผมว่ามันมีแนวมีโอกาสลงมาเนี่ย ถ้าไม่หลุดโลตรงมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะ ลงมาแถวๆกลางๆตรงนี้แสนกับ 4,000อะไรตรงนี้นะมารับโซนนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะเพื่อนเอาเข้าจริงๆนะถ้ามันลงมาให้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอพิจารณากันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่ามันจะลงมาได้สักขนาดไหนนะครับเพราะว่าอย่างนี้นะครับตอนนี้ Sto อยู่ในโซน overbought นะครับแล้วก็มันกำลังจะ cross กันเนาะ K กับ D เนี่ยถ้าเทียบเคียงกันเนาะก็เนี่ยเป็นแท่งประมาณแท่งโซนตรงนี้นะถ้าเกิดมองเป็น loop ขึ้นไปเนี่ยอ่ะเรากำลังอยู่ระหว่างทางนะไม่รู้มันจะย่อนิดเดียวหรือมันจะย่อลึกนะครับไม่มีใครรู้เลยนะครับเพื่อน ก็ตรงนี้นะเป็น gap ที่ค่อนข้างกว้างนะครับถ้ารับนะผมว่าแถวแสนกับ 6,000เนี่ยสักไม้หนึ่งเบาๆเบาๆก่อนนะลอง test ดูก่อนแต่ว่าถ้าเอาแบบจริงจังนะผมว่าราคามีโอกาสรูดลงมาต่ำแสนนะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะผมยังมโนอยู่นะว่ามีโอกาสทำหูถ้วยที่ลงมาต่ำกว่าแสนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนก็เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับแต่เช้านี้นะแท่ง day ก็เริ่มออกทรง จะไม่ค่อยดีแล้วนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวลองลุ้นกันดูต่อนะอาจจะทำเป็น combo set 3วันนะครับเพื่อนนี่นะเป็นรูปธงอเมริกาตรงนี้นะก็คือประกาศตัวเลขinflation rate นะครับเพื่อนอันนี้เมื่อวานนี้เรียบร้อยไปแล้วนะตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะครับอ่ะวันนี้นะ PPI อันนี้ผมไม่รู้นะมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ Michigan Consumer Sentiment นะครับอันนี้ก็อีกอันหนึ่งแล้วก็มีอีกอันนะ เป็นวันที่17นะเพื่อน Retail Sale นะครับตัวนี้นะก็เป็นอาทิตย์หน้าเลยนะครับเพื่อนซึ่งผมก็เลยมองว่า มันปรับลงมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่รู้อะไรสักอย่างปลายเดือนค่อยขึ้นแล้วกันเนาะ เอาประมาณนี้แล้วกันบางทีมันอาจจะลงมาแค่ตรงนี้นะแล้วก็มาเด้งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ค่อยทุบแรงแล้วก็ดึงขึ้นเลยอันนี้ก็เป็น scenario อีกอันหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามผมก็ยังรออยู่ที่ต่ำกว่าแสนนะครับโอเคจะประมาณนี้เนาะก็อันนี้ก็หวังแบบมโนนะว่า มันลงมาก่อนนะจะประมาณนี้นะครับใน time frame day ก็มโนว่าถ้าลงมา Sto ลงมาจุ่มซ้ำอีกทีหนึ่งผมจะกดนะครับตรงนี้นะก็กดเรื่อยๆแหละนะครับก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูใน4 โมงกันบ้างนะครับ4 โมงนะครับก็ตัว ใน time frame นี้นะมันก็สามารถตีเป็น trend line ประมาณนี้ได้นะครับเพื่อนเป็นแนว รับแล้วกันเนาะ แนวรับแบบ trend line นะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นเส้นเขียวณปัจจุบันตอนนี้นะครับตอนอัดคลิปนะ แท่งตี 3นะ ใช่ไหม ใช่ปิดตอนตี 3นะครับมันพาดทับลงมาแล้วนะเพื่อน ดูอย่างนี้เลยเนาะเนี่ย พาดกินไอ้เขียวไปแล้วนะครับทีนี้แท่งนี้นะมีการ retrace pull back แล้วกันเนาะกลับขึ้นไปจุ่มเส้นนะครับเรียบร้อยที่แสนกับ 9,000 ก็ เอาเป็นว่ามุมมองผมนะปรับตัวเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับจน Sto 1ชั่วโมงเอ้ย4ชั่วโมงเนี่ยลงมา oversold จริงๆนะครับ ซึ่งตรงนั้นนะก็ตรงนี้อาจจะอึมครึมนะคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ sideway down แบบ เอ้ยทุบขึ้นดีตึ๊ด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 เนี่ยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ฟืมนะครับตามมาด้วย combo set ชุดยักษ์ตรงนี้นะครับก็อันนี้ก็ผมก็เดาเป็นการส่วนตัวนะว่ามีโอกาสนะ ทำทรงประมาณนี้ แต่ทีนี้นะครับในแกนของเวลาเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้นานเหมือนที่ผมวาดไว้นะครับ อาจจะแบบ เนี่ยวันนี้แหละนะ <laughs> ตูมนะ สักแท่งหนึ่งนะเข้มๆลงมาแถวโซนตรงนี้นะครับ แล้วก็สงอกสแงกแบบงงๆ อาจจะเด้งขึ้นหน่อย เหมือนจะขึ้นแล้วก็ลูดลงต่อนะครับ ตรงนี้นะผมมโนไว้เป็นการส่วนตัวว่าอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะก็เลยคิดว่าเป็นอาจจะเป็น A B ตรงนี้ลง C ตรงนี้เด้งขึ้น X A B C ผมมโนขึ้นชุดลงไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่ความเป็นจริงนะไม่รู้นะว่ามันวิ่งอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าชุดตรงนี้นะอาจจะเป็น A B C อย่างเงี้ยความเข้มอาจจะลงเข้มเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ X เบาๆ แล้วก็ A B C มันจะได้ลงมาพอดีกับ ที่เราวางไว้ <laughs> นะตรงแถวๆ90,000 กว่าๆนะครับ ตัวนี้นะก็ผมก็มโนไส้ในไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็เอาไปเทียบเคียงกับชุดก่อนหน้าก็แถวๆโซนนี้แหละนะ เป็นชุด ลงมาแบบ A B C 1 2 3 4 5 แล้วกันเนาะตรงนี้ก็อาจจะ 1 2 3 1 2 3 4 5ขึ้น คล้ายๆประมาณนี้แหละเนาะมันไม่ลงเป็น small x wave อย่างงี้ก็ลงเป็น 5 คลื่นนะ อันนี้มโนนะ อันนี้มโนวางแผนคร่าวๆไว้ก่อน ซึ่งก็ต้องรอดูชุดแบบ ไหลปื๊ดนะครับ ถ้าราคาไหลปื๊ดลงมาตรงนี้นะ ผมจะปิด short บางส่วนก่อน แล้วเดี๋ยวเอาตังค์ที่ได้นะ เดี๋ยวเอามาเปิด short ตรงนี้ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ ใน time frame 4โมงคงวิเคราะห์ประมาณนี้นะก็ลงมา oversold ตรงนี้นะครับ ผมก็จะขายตรงที่ short สักบางส่วนก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันเด้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาขึ้นตามแนวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูใน 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับเพื่อน1ชั่วโมงนะ ตอนนี้นะครับเพื่อนก็ 1 ชั่วโมงเนี่ยเริ่มลากเลื่อยนะครับเพื่อน แต่ทีนี้นะมันจะต้องมีเด้งมีกระดอนกันบ้างนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่ามีแนวตรงนี้นะที่ไม่ควรเบรกขึ้นไปนะครับ ถ้าเรามองว่าเป็นขาลงนะครับ ก็คือ 1,000 100,000 กับ 10,000 แล้วกันเนาะอุ้ยมันไกลไปเนาะ 109,400ราคานี้นะ ผมว่าไม่ควรเด้งขึ้นมาทะลุราคานี้แล้วกัน ถ้า ทะลุเนี่ยก็เอ๊ะมันก็สับสนนะครับเพื่อนเอาเป็นว่า marker ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันไม่ควรที่จะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับถ้ามันเด้งขึ้นมานะบางทีมันอาจจะตรงนี้ correction ABC แล้วมันเด้งขึ้นต่อนะ ก็มองเป็นอีกแนวนึงได้นะครับเพื่อนแต่เอาเป็นว่าจิตใจผมนะมโนไปว่ามันจะต้องลงก่อนนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าช่วงนี้นะผมก็ยังอินอยู่ว่ามันน่าจะปรับตัวเป็นขาลงนะครับจะประมาณนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับเช้านี้ไม่รู้ว่ามันจะไหลพลืดหรือเปล่านะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนะครับเพื่อน อ่ะก็1ชั่วโมงนะตอนนี้อยู่ในจังหวะ oversold นะครับซึ่ง ไม่รู้เลยนะว่ามันจะไงต่อแต่ว่าผม แทง short ไว้นะครับก็เลยขอ ให้มันลงต่อนะครับตรงนี้นะขอลงพลืดๆนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะให้ไหมนะครับเพื่อนแผนผังที่ผมคิดไว้ก็จะประมาณนี้นะครับอย่างน้อยเนาะมาขายตรง EMA 200 ของ time frame 1ชั่วโมงนะอยู่ที่แสนกับ 7,000 ตรงเนี้ยก็จัดว่าแจ่มนะถ้ามันลงมานะก็จะเป็นการปิด gap ใน 1 ชั่วโมงด้วยนะครับเพื่อนตรงนี้นะมีความเป็นไปได้สูงว่าราคาเนี่ย อาจจะปรับตัวลงมาใน EMA 200 นะครับอันนี้ก็มโนนะอันนี้ก็เราก็ต้องมาเดากันนั่นแหละนะครับไม่มีใครรู้อนาคตนะครับเพื่อนแต่ว่าเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆชุดตรงนี้นะผมก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องเด้งขึ้นไป ถ้าใครดักจะ short นะครับเพื่อนๆก็มาหาจังหวะตรง EMA 9 กับ 21 นะครับเนี่ยอยู่ในโซนถ้า 9 กับ 21 นะครับอยู่ที่แสนกับ 8,600 นะครับโดยประมาณนะครับตรงนี้นะก็คือราคาใกล้ๆปัจจุบันตอนนี้แหละนะก็ไปหาจังหวะ short หรือแสนกับ 9,000 อะไรแถวๆตรงนี้นะครับ ให้มันไหลลงมาเนาะก็ช่วยๆกัน sell นะครับ <laughs> เพราะผม sell อยู่โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin เนาะก็ ไม่รู้เลยเนาะแต่มันหลุดขาตรงนี้นะผมก็เลยมองเป็นมุมมองว่าเอ้ยมันน่าจะปรับตัวเป็นขาลง ได้นะครับ ก็อย่าดึงขึ้นไปเลยนะ <laughs> ตัวนี้ลงกลับมานะครับประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวรอดูจังหวะตรงนี้นะถ้า sideway แบบไม่ค่อยมีแรงนะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับว่าตรงเนี้ยมันเป็นแค่15นาทีขึ้นไป overbought นะครับแล้วก็ลูดลงต่อนะครับเพื่อนเดี๋ยวไปย่อยดู15นาทีกันนิดหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนก็ใน15นาทีเนี่ยดูจังหวะของ stochastic นะครับผมจริงๆผมก็เล่นอยู่แค่ตัวเดียวนะครับอันอื่นเอามาประกอบนะครับเพื่อนตรงนี้นะครับถ้ามองเป็นชุดๆไปเนาะตรงนี้ขึ้นไป overbought นะครับเป็น spike สูงนะครับตรงนี้นะนึกว่าจะพุ่งไปแล้วนะครับผมว่าเอาเฮ้ยค่อยๆไหลลงนะครับตรงนี้ขึ้นไป overbought อีกทีไม่ผ่าน high เดิมนะครับเพื่อนก็ชุดตรงนี้นะตีเป็น trend line ประมาณนี้นะครับ ได้แผนผังคร่าวๆเนาะเราก็มโนว่าเอ้ยมันมาชนแถวสักแสนกับ 9,000 เนี่ยก็มีโอกาสที่ปรับตัวเป็นขาลงหรือไม่ก็ เด้งเบรกนะครับ แล้วก็เนี่ย sideway up ไปไม่ไหวนะครับ ก็มีแนวอยู่ที่แสนกับ 9,400 ตรงนี้แหละนะ ไม่ควรจะเบรกขึ้นไปนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยทำให้เกิดภาวะสับสนอีกแล้วนะครับ ก็หาจังหวะ short กันกลับลงมานะครับ ก็ดูสัญญาณอินดี้อะไรเงี้ยประกอบกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะยาวเกินไปละเดี๋ยวมาดูอีเทอร์กันบ้างนะครับอีเทอร์นี่ก็พุ่งจวดขึ้นไป 2,850 นะครับ แล้วก็หักหัวกลับลงมา เฮ้ย กลายเป็นแท่งแดงเฉยเลยนะครับเช้านี้นะครับเพื่อน แล้วก็มีความเสียวแล้วแหละนะว่าเฮ้ยมันจะปรับมาเป็นขาลงหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเอาเข้าจริงๆนะครับ ผมก็ ยังคิดอยู่ว่านะ มันตรงเนี้ย มันยังไม่ลงมา oversold แบบจริงจังนะครับเพื่อนก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะ ก็ถ้านับในชุดคลื่นนะครับ A B C X A B C นะ ก็ยังมองอยู่ว่า ตรงเนี้ยมันเป็นปลายคลื่นของชุดตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนก็คิดว่ามีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงนะครับ ถ้าอยากจะรับจริงๆนะมารับแถวโซนฐานนะครับ ก็น่าจะดีกว่า แต่ตรงนี้นะครับมันก็จะมี gap นะครับที่ค่อนข้างกว้างนะครับเพื่อนก็คือfair value gap นะครับ ใครเล่นตาม gap เนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีแนวที่แบบ กว้างมากนะเดี๋ยวผมตีเป็น channel ไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะ ตีกลมๆว่าตรงนี้นะครับโอ้เส้นเยอะเหลือเกิน เส้นส้มตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนเป็นไข่ปลาแล้วกันนะ โอ้ไม่ไหว เอาเส้นตรงเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับ gap เนี่ยมันจะอยู่แนวแนว เซตตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ เส้นส้มนะครับ ระหว่างเส้นส้ม ผมว่าก็ถ้าไม่อะไรมากนะมารับแถวโซนๆตรงนี้ ก็จัดว่าสวย หรือนะครับเราจะแบ่งครึ่งนะครับ เส้นส้มแล้วก็ทยอยรับก็ได้นะครับ รับที่กึ่งกลางมัน รับที่ปลายๆเนี่ย รับที่บนๆเนี่ยก็ไม้เบาๆหนึ่งไม้ กลางๆก็อีกไม้หนึ่งนะครับ แถว 2,001 นะครับ ขอบบนนี้ 2,300 เนาะ2,300 ไม้หนึ่ง2,001 ไม้หนึ่ง แล้วก็มา เข้มๆนะตรงนี้นะ 1,800 ไม่รู้มาถึงไหมนะ สองไม้นะครับ ก็วางแผนกันไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอดูแท่งเทียนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะ ซึ่งมีโอกาสนะหล่นฉีกลงมาเนี่ยฟึบแล้วเด้งขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจัดว่าสวยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการย่อคลื่น2อาจจะ มาดูไส้ในมันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเหมือนจังหวะฮูปขึ้นนะตรงนี้ก็เป็นจังหวะย่อให้เรารับของนะคล้ายๆตรงนี้นะเนี่ยมันก็จะมีเด้งขึ้นไปทุกรอบนะมันจะมีจังหวะเนี่ยหักหัวลงเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะลงลึกขนาดไหน แต่ว่าตรงนี้เราก็มาทำแผนรอไว้ก่อนนะครับ ตรงเนี้ยชุดเนี้ยผมว่าคล้ายๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูเนี่ยนี่เห็นปะ นี่จังหวะเด้งขึ้นไปตรงนี้นะ ขึ้นไป overbought นะครับเราก็มาเทียบเคียงเนาะก็อาจจะเป็นชุดปัจจุบันตอนนี้นะครับ ราคาปัจจุบันเนาะเสร็จลงมาฟืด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 ลงมาทุบลงมาเนี่ยตามกับบิตคอยน์นั่นแหละ แต่ว่าของเขาเนี่ยstrong กว่าเนาะไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดลงไปเยอะนะเนี่ยก็จะมีตรงเนี้ยเป็นชุดรองรับนะเอ้ยไม่ใช่ชุดรองรับ เป็นจังหวะให้เข้าเป็นจังหวะรับของก็คือจังหวะ Sto ลงมา oversold นะครับเพื่อนก็ตรงเนี้ย น่าสนใจนะเพื่อนก็อาจจะเด้ง hoop เนี่ยขึ้น parabolic fade คล้ายๆชุดตรงนี้ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ก็ยังมโนอยู่นะว่าอีเทอร์นะมันควรจะต้องเด้งขึ้นไปแล้วบอกว่านะครับเพื่อนแต่ว่าตรงนี้มันเป็น gap ที่มันยังไม่ได้ลงมาปิดนะครับ ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตว่ามีโอกาสนะที่มันจะลูดหล่นลงมานะครับเพื่อน จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราลบกันทิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูใน4 โมงกันนะครับ4 โมงเนี่ยก็เริ่มหักหัวลงนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่า รับให้ต่ำนะ <laughs> ทำไงก็ได้นะ ให้มารับแถวๆนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นนะ จะประมาณนี้เลย ก็รอจังหวะ4 ชั่วโมง Sto ลงมา oversold นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในโซน overbought ครับ ทีนี้นะครับ เอาตัวนี้มาเป็นข้อพิจารณาประกอบแล้วกันเนาะ ก็คือ Sto ใน 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนก็จริงๆลงมา oversold นะครับ แล้วก็เริ่มขึ้นสัญญาณซื้อเนี่ย เรากดแค่เบาๆเล็กๆนะครับ เก็บไว้นะครับ นิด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 หรือจะรอจังหวะที่ Sto ยก low คล้ายๆช่วงนี้เนาะเราค่อยเข้าก็ได้นะครับ รอมัน กระดึงกระดึงนะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ค่อยๆรับนะ หาจังหวะที่ Sto เนี่ยสองตัวนะ มันอยู่ใกล้ๆกันนะ แล้วมันก็เริ่มยกนะ ผมว่าก็จังหวะพวกนี้น่าสนใจนะครับเพื่อนจริงๆ พอย่อยไปดูนะ ก็ไปหาจังหวะที่ ก็รับไม้หนึ่งแล้วมารับที่ low ก่อนหน้านะ เป็นสูตรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนรับเสร็จก็เอาไปปล่อยนะครับ ใกล้เคียงนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับยังไงก็ตามผมว่าน่าจะรูดหล่นลงมานะครับ อย่างน้อยๆนะเพื่อนๆไปรับที่ EMA 200 ของ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ยังถือว่าดีกว่ารับไปตอนนี้นะครับ แต่ผมมโนว่าตรงเนี้ย มีโอกาสรูดลงมาค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้ EMA 9 กับ 21 ของ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเริ่ม cross กันแล้วนะเพื่อนก็อาจจะมีเด้งขึ้นนิดๆ แล้วก็ตูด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 ลงมานะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวมาดู LTC กันบ้างนะครับ หลังจากที่ประกาศตัวเป็นขาขึ้นไปนะครับ ก็ตอนนี้นะเริ่ม เอ๊ะมันจะลงหรือวะนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะใน time frame day นะครับ Stochas เนี่ยยก low นะครับเพื่อนเดี๋ยวนี้นะ ก็จะเป็นแนวนะ ให้แบบเฮ้ยรับของนะ แต่เล่นเป็น time frame day เนาะก็อาจจะต้องรอนานนิดนึงนะครับ กว่ามันจะ hoop ตัวกว่ามันจะทำทรงอะไรของมันนะก็อาจจะกินเวลาเป็นหลักอาทิตย์นะครับ กว่าราคามันจะวิ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับรับไปที่แถว 80 กว่าๆนะครับ เราก็เล่นรับที่ low ก่อนหน้านะครับ 83 โซนนี้เราได้ของมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆก็รอลุ้นเนี่ยดูนะว่ามันจะเด้งขึ้นหรือมันจะเด้งลงนะแต่แนวโน้มในอดีตแล้วกันเนาะมันเป็นทรงอย่างนี้มานะก็ส่วนใหญ่มันไม่ sideway ยกยิกยุกยิกอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็พุ่งฮูปไปเลยนะครับเพื่อนก็เรียกว่าตรงนี้นะก็เป็นหลุมอากาศอันนึงนะที่น่าสนใจนะครับทีนี้นะครับผมก็ยังตั้งเป็นข้อสังเกตนะว่าบางทีนะลงมาไส้แตกก็ได้นะครับเพื่อนๆดูชุดตรงนี้นะครับเพื่อน เอามาให้ดูไว้ก่อนนะครับลงมาขึ้นสัญญาณซื้อเด้งขึ้นไปนะครับลงมาขึ้นสัญญาณซื้อเด้งขึ้นไปไปต่อไม่ไหว แล้วไงต่อลงมาดูดิแทงไส้ลงมาสวบนะครับเรียกว่าตรงนี้นะก็เป็นจังหวะรับของเหมือนกันเนาะถ้าหล่นลงมาแถวสัก70นะผมก็จะกดนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นแนวรับของผมนะครับตรงนี้นะก็รอลุ้นกันดูนะให้มันไปถึง100ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยหักหัวลงแล้วกันเนาะขอเหมือนบิตคอยนะพุ่งขึ้นไปใกล้ๆไฮนะครับแล้วก็ค่อยหักหัวลงก็ได้อยู่นะ <laughs> ตรงนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะให้เราหรือเปล่านะครับตรงนี้ Sto ขึ้นไปอยู่ในโซน overbought เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันทำทรง spike อะไรยังไงนะครับเพื่อนทีนี้มาย่อยดูใน4 โมงนะครับ4 โมงเนี่ยก็เริ่มมีการ pull back หล่นกลับลงมาแล้วจริงๆตีเป็น trend line ตัวนี้เนาะมันเบรกขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าผมอาจจะต้องขยับ trend line ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะ ค่อยๆขยับแนวขึ้นไปนะครับก็ถ้ามันจะขึ้นจริงๆเนาะมันจะเบรกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน ตรงนี้นะตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ว่า ตรงนี้เบรกชุดล่างมาแล้วนะครับชุดล่างเนี่ยชุดนี้ท่อนนี้ผมตีว่ามันจบแล้วแล้วก็เป็น sideway up ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะได้สูงขนาดไหนนะครับอาจจะตี curve ขึ้นไปแค่นี้แล้วก็ลูดลงเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะครับแต่ตรงนี้นะเริ่มเสียวแล้วนะเพื่อนๆมีโอกาสที่มันจะแบบตัวลงแบบลงฟึดเลยนะก็ได้อยู่นะครับถ้าตลาดมัน crash บิตคอยร่วงหรืออะไรเงี้ยนะครับก็รอลุ้นกันดูจะมีข่าวอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ลุ้นกันไปนะครับตรงนี้นะก็ยังเป็นแนว หน้ารับของอยู่นะถ้ามันต่ำกว่า83ลงมานะครับเพื่อนก็จะเป็นแนวสะสมของผมนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกัน ท้ายคลิปนะครับขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าก็ Bitcoin นะเริ่มปิดเป็นแท่งแดงแล้วนะเพื่อนๆหลังจากที่เมื่อวานนี้นะปิดเป็น hammer นะเป็น ก้อนไม้ขีดแล้วกันเนาะมีค้อนหัวค้อนเล็กๆนะครับก็เช้าวันนี้เนี่ยก็ราคาไม่น่าหนีไปกว่านี้นะครับปิดเป็นแท่งแดงแน่นอนแล้วนะครับก็แนวโน้มเนี่ยผมก็ยังคิดว่ามีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงลงมาเรื่อยๆเนาะผมก็ยังลุ้นหวยอยู่นะว่าเฮ้ย ในช่วงประกาศตัวเลขเนี้ยขอให้มันทุบแรงๆนะครับเพื่อนๆเอาแบบสวิงลงล่างแรงๆหน่อย แล้วก็ขอให้มันหลุด 9,000 ไปเลยนะ ถึงอาทิตย์หน้าไปเลยนะ เอาเป็นว่าผมยังลุ้นอยู่นะว่าแท่ง week แท่งนี้ขอให้มันเป็นแท่งแดงแล้วเนาะเป็นแบบ hammer แดงนะครับ แล้วเดี๋ยวแท่งหน้าเราจะรับของกันนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เนาะโอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะครับก็คือ MD Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ